สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม MIR 4 Over Top Up นะครับ รู้ไหมว่าตอนนี้ทางร้านรับเติมทุกแพ็คของเกม MIR 4 เลยนะ ใครที่กำลังติดปัญหาในการหาทองรายสัปดาห์เพื่อบริจาคเข้าแคน สามารถทักไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน สวัสดีชาว MIR 4 ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ช่วงนี้อากาศหนาวมากๆเลย เนี่ยขนาดนั่งเล่นเกมอยู่ในห้องยังรู้สึกแบบโอ้โหสั่นต้องเอาผ้าห่มมาห่มนะ วันนี้นะมีเรื่องราวมากมายอยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน ตอนนี้คือ โดนโยนวอยอีกแล้ว มันยังไม่จบนะสงครามเนี่ย ทีแรกคิดว่าสงครามมันจะจบลงแล้ว แต่ดันไม่จบเฮ้ย มีแคนอยากเล่นนะอยากเล่นกับเรา เราก็เลยโอเค ก็ดีนะครับไม่เหงาดีเนี่ย แค่นี้เขาโยนวอใส่ ก็ไม่เป็นไรนะครับสนุกสนานกันไป อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะพัฒนาตัวละครไปอีกหนึ่ง step แล้วก็จะทดสอบการสุ่มตั๋วกาชาทั้งในส่วนของเนี่ย ที่เป็น อัญเชิญหินเวทรวมไปถึง ตั๋วอัญเชิญสมบัติวิญญาณ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่ได้ลอง แล้วก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราแลกมาแล้วเนี่ยมันจะคุ้มไหมกับการที่เราไม่ได้เอาไปผนึก แต่เราเปลี่ยนเอามาแลกแทน เดี๋ยววันนี้ผมจะแลกให้ดูแล้วกัน นี่นะ มันจะได้ทั้งหมด 11 ตั๋ว เราเอาแค่ 10 ตั๋วก็พอแล้วกัน ผมจะแลกแล้วนะ ป๊าบแลกมาแล้ว แล้วก็ สมบัติวิญญาณ เราก็จะแลกมาทั้งหมด 10 ตั๋ว เฮ้ยมันใช้ทรัพยากรด้านล่างด้วยในการแลก ผมเห็นหลายคนในแคนผมเนี่ยทำการมาแลกแล้วก็เปิดในวันหลังจากตีบอสแคนจบ ปรากฏว่าพวกเขาเนี่ยได้ของดีๆมาเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็เอาไปใส่แทนของเก่า ซึ่งเวลาสุ่มออกมาเนี่ยมันจะได้มาเป็นขั้น 2 เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าขั้น 2 ในที่นี้มันจะเจ๋งขนาดไหน แล้วก็นอกจากการสุ่มกาชาพวกนี้แล้ว ก็ยังมีในส่วนของการเลื่อนขั้นพลังชีพ ผมจะทำการเลื่อนเล่มนี้เล่มที่ 3 ขึ้นมาเป็นขั้น 11 หลังจากที่เล่ม 1 เล่ม 2 เป็น 11 แล้วนะ เหลือเล่ม 3 และถ้าสามารถทำได้สำเร็จก็จะไปต่อที่ อึ่งอ่าง ถ้าอึ่งอ่างเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ แล้วก็เป็นหนึ่งในภารกิจปลดพิชิตด้วย ถ้าเกิดคุณไม่ทำการอัพพิชิตก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ เดี๋ยวเราไปดูกันที่การสุ่มตั๋วกาชาอัญเชิญหินเวทกันก่อนเลยว่าครั้งนี้มันจะได้อะไรบ้าง แล้วก็มันจะคุ้มค่าไหมถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนจากการปลดผนึกเนี่ย คือไม่เอาไปปลดผนึกเลย แต่จะดองเอาไว้เพื่อมาแลกตั๋วสุ่มกาชา มันจะเป็นอัญเชิญหินเวทนี่ทุกคน อัญเชิญได้หนึ่งรอบ ไปเริ่มมาที่รอบแรกเลยไป แทนตึ้ม เฮ้ยคิดว่าอุ้ยทุกคนมาแล้วว่ะมาแล้วเฮ้ยแต่เวลาอัญเชิญเนี่ยมันจะได้หินเป็นก้อนแบบนี้แล้วเราไปเปิดสุ่มอีกทีหนึ่งก็คือมันเป็นแบบที่ยังไม่ระบุคุณสมบัติหลังจากเราสุ่มออกมาแล้วมันก็จะระบุ status ให้เรานั่นเองเอาละนะ1 2 3 ป้าบ เอ้ยยังไม่รู้ว่าได้อะไรนะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่อัญเชิญสมบัติวิญญาณหนึ่งรอบมา ดันดัน ตึมหลังจากรอบนั้นเนี่ยผมได้ทำการสุ่มไม่ใช่สุ่มเอาของไปตีของแดงกับของทองตีเพื่อเอามาแลกไอ้พวกของคราฟขั้น2อ่ะทุกคนคิดว่ายังไงมันคุ้มค่าไหมแต่ผมมองว่าการจะทำให้ได้แต่ละชิ้นขึ้นมาเนี่ยมันยากพอสมควรเลยนะเปิดแล้วนะอึ๊บ นี่อันนี้ไม่ติดเลยไม่ติดสักอันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรอ๋อแล้วก็วันนี้ผมจะทำการเปิดเจ้ากล่องนี้ด้วยเนี่ย ผมเห็นหลายๆคนเปิดออกมาแล้วได้ของแดงที่ผมอยากรู้จริงๆว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไร7กล่องเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันอันดับแรกเราเคลียร์ตัวนี้ก่อนนี่ปั๊บปึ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 ๊บเห็นไหมทุกคนมันเป็นขั้น2ออกมาแบบนี้เลยอ่ะ แล้วก็ตัวนี้ ปึ๊บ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 นี่โอ้โหได้ตัวนี้มาเดี๋ยวเราเอาไปยัดอันนี้ก่อนละกัน เอาเพิ่ม 3% ก็ยังดี นี่เราก็เอามายัดใส่ตัวนี้สัตว์วิญญาณตัวใหม่ ผมได้มาแล้วจะบอกว่าน้องจะใช้ดีมากๆเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยเจ้าตัวเนี้ย ชื่ออะไรนะโยบีใครยังไม่มีไปสุ่มนะ พร้อมให้จับจองแล้วดุดันไม่เกรงใจใครน้องโยบิเวอร์ชั่นใหม่ <laughs> ทีนี้เดี๋ยวเราได้ฟ้ามาเมื่อกี้อันหนึ่งเปิดไปพร้อมกันเลย one two three ปึ๊บ โอ้โห หุย เดี๋ยวนะ ผมมีอันนี้แล้วอ่ะแต่ว่าขั้น2อุ้ย อะไรเนี่ยแสดงว่าขั้น2มันผสมได้แต่2ใช่ไหมมันต้องผสม2นี่ไงนี่ไง2ผสมได้แต่2อ่ะทุกคนเห็นไหม มันจะไม่ไปรวมกับ1นะ แล้วก็สมบัติวิญญาณเนี่ยสมบัติวิญญาณขั้นที่2ดูนี่นะเราก็ผสม ปึ๊บ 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 ไม่ติด เมื่อกี้เราได้อันนี้มาโอเคไม่เป็นไร ทีนี้เราไปดูกันในส่วนของ การเลื่อนขั้นพลังชีพ ผมบอกเลยนะว่าถ้าทุกคนสามารถเลื่อนขึ้นมาได้เป็น11 11 11เนี่ย ทุกคนจะถึกขึ้นมาก ตอนนี้ทรัพยากรผมมีเตรียมไว้บางส่วนแล้วผมได้ทำการไปซื้อของสีเขียวเนี่ยขึ้นมาเพื่อคราฟขึ้นมาเป็นสีฟ้านะครับทุกคน คือหลังจากคำนวณแล้วมองว่าการซื้อสีเขียวเป็นอะไรที่ถูกมากๆแค่สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือน้ำอมฤตแค่นั้นเอง และมันจะต้องใช้ทั้งหมด กี่อันเนี่ย20 อันแสดงว่ายังขาดอีก16ดูนี่นะผมจะทำการแสดงว่ามันต้องใช้160 160ปั๊บ อึ๊บนี่ ได้มาแล้วนะ จากนั้น ปั๊บนี่ครบแล้ว20ทีนี้น้ำบริสุทธิ์มันต้องใช้40ถ้วย แสดงว่ายังขาดอีก34โอเค340ที่เราจะต้องคราฟขึ้นมา ปั๊บ เฮ้ยไม่สิมันมีอยู่แล้ว4อันแสดงว่าต้องใช้336อึ๊บ นี่ยังพออยู่นะทุกคนยังพออยู่ปั๊บ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปแลกน้ำอมฤตนะเนี่ย อึ๊บ เอ้ย นี่ เฮ้ย ได้มาแล้ว ครบแล้วนะ2อย่างหลังจากนั้นจะเหลือเจ้าเนี่ยมันใช้อะไรใช้แป้ง ตอนนี้มีอยู่4อันมันใช้ทั้งหมด80ขาดอีก76โอ้โหเยอะพอสมควรเลยอ่ะ76อ่ะโอเค76อันนี้ทำให้เป็นเลขตายตัวก่อนแล้วกันกลมๆ76แสดงว่าทั้งหมด760อ่ะมีอยู่แล้วแสดงว่าต้องคราฟขึ้นมา740ปึ๊บ พอไหมพอนะทุกคนพอ เอ้ยนี่ จากนั้นเราก็คราฟขึ้นไปเป็นสีแดง ปึ๊บ นี่80แล้ว จากนั้นก็เป็นคิวของหินเวทแสงจันทร์ เราจะทำการทำให้มันเป็นเลขกลมๆปึ๊บ นี่90แล้วทุกคน แสดงว่าเรายังขาดอีกทั้งหมด80อันมันต้องเป็น800ไหม800แสดงว่าต้องเพิ่มอีก710เฮ้ยไม่พอว่ะทุกคนสิ่งที่เราจะต้องทำการแลกก็คือแป้งวาวับ เดี๋ยวเราไปที่ปราสาทบิชอนเพื่อไปแลกแป้งวาวับ เฮ้ย นี่1,730ป้าบ แล้วก็เฮ้ยมันน่าจะกดแบบสูงสุดได้เลยนะเนี่ยดันกดไม่ได้ซะงั้น เอา เฮ้ยน่าจะเพียงพอในการตีหินเวทแสงจันทร์ทุกคน ไปที่พลังชีแล้วก็นี่เลย หุยทุกคนตื่นเต้นมากเลยอ่ะมันจะขึ้นเป็น11หมดแล้ว ทั้งหมด710นะ อึ๊บ เอ้ยพอว่ะทุกคนพอเอ้ยเอาดี800จากนั้นตีขึ้นมาพอไหมพอว่ะพอเอ้ยเลื่อนได้แล้วเลื่อนได้แล้ว ทุกคนผมจะทำการเลื่อนพลังชีขึ้นมาเป็น11แล้วนะ 1 2 3 ป๊าบโอ้โห เฮ้ยนี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการ HP บวกขึ้นมา200 point เนี่ย ทุกคนดูดิ หลังจากนั้นการอัพเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ยากแล้วเพราะว่ามันจะใช้เจ้าโอ่งตัวนี้เป็นตัวแปรสำคัญในการอัพขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราจะหยุดพลังชีพไว้แค่นี้แล้วก็เราจะไปเล่นท่าอึ่งอ่างรวมไปถึงการเลื่อนขั้นสภาวะร่างกายเป็นขั้นที่11อันนี้สำคัญมากๆเพราะมันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ใช้ในการปลดพิชิต เดี๋ยวเรามาดูเซตเต็มนะว่าถ้าเกิดผมใส่เซตเต็มขึ้นมาเนี่ยมันจะโอเค work ขนาดไหนทุกคนดู status นะครับ ตอนนี้โจมตีกายภาพโจมตีอาคม แล้วก็ป้องกันกายภาพป้องกันอาคม นี่โจมตี critical ลดความเสียหายโจมตีหนัก เพิ่มความเสียหายโจมตี skill ตอนนี้ของผมเป็น 100% แล้วนะ โอ้โห เพิ่มความเสียหายโจมตี PVP เนี่ยเพิ่มโอกาสล้มพลหอนเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะในการทำล้ม ควรจะเป็นแบบระดับ 100% up ถ้าเกิดอยากให้แบบล้มไปล้มมาฟึบฟับฟึบฟับแบบเนี้ย อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันที่การสุ่มกาชาตอนนี้ผมมีเจ้าเนี่ยรออยู่ก็คือสัตว์วิญญาณน่าจะสุ่มได้2รอบรวมไปถึงลูกประคำแล้วก็ชิ้นส่วนมายา ดูว่าวันนี้จะอัพอะไรขึ้นมาได้บ้าง เราไปเริ่มกันที่สัตว์วิญญาณกันก่อนเลย มันเป็นอะไรที่ รู้สึกว่าเมื่อไหร่มันจะปล่อยออกมาสักที <laughs> คือกว่าจะเก็บได้แต่ละตัวเนี่ยมันใช้เวลาหนึ่งวันมันได้1ตัวไงเพราะฉะนั้น20ตัวเนี่ยก็20วันเลยนะโอ้โหหลังจากที่ตอนนั้นผมอัญเชิญแบบพิเศษแล้วมันได้มาไงเดี๋ยวมาดูว่าอัญเชิญพิเศษรอบนี้มันจะได้ไหม2รอบนะ one two three ปึ๊ด ตันตันตึม อุ้ยบอกเลยนะถ้ามันมีกระพริบเรืองแสงขึ้นมาเนี่ยเสียววาบเลยนะรอบที่2ไป ทันทันตึม อึบ โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่อันเนี้ยอะไรนะเมื่อกี้ลูกประคำลูกประคำลูกประคำมังกร5รอบนะครับไป ทันทันตึมตอนนี้ราคา wemix เนี่ยมันค่อนข้างจะนิ่งมากๆเลยทุกคน ถ้าใจเย็นได้ก็ขอให้ใจเย็นไปก่อนนะรอดูท่าทีมันไปก่อน แต่มันก็จะรักษาระดับอยู่อย่างนี้เรื่อยๆแหละประมาณ10 11 12 13 14แต่คิดว่าการจะขึ้นไปถึง15เนี่ยน่าจะยากพอสมควรเลยคือถ้าได้ลูกประคำแดงมาเนี่ยการสร้าง artifact แดงเนี่ยมันยากไหมผมยังไม่ได้ลองส่องเลยนะว่ามันใช้ของอะไรบ้าง แต่ฟ้าเนี่ยก็เอาให้รอดก่อนละกัน <laughs> เนี่ยสุ่มมา3รอบยังไม่ได้ฟ้าเลยโอ้โหอีก2รอบไป แทน ตึม อุ้ยไม่มาครับทุกคน อ่ะรอบสุดท้าย ตันตันตึม ทีนี้เดี๋ยวเราไปผสมรัวๆเลยดูว่าจะได้หรือไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีลูกหลงมาหนึ่งคน one two three อึบ โอ้โหก็ยังดีนะได้ฟ้ามา จากนั้นเราไปที่อะไรนะชิ้นส่วนมายา อันนี้ได้5รอบเหมือนกันไป ทันทันตึม เฮ้ยมายาฟ้าต้องมาแล้วไหม อันนี้ถือว่าเป็นของที่แบบการจะขยับขึ้นไปแต่ละ step มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะชิ้นส่วนมายาเพราะมันหายากจริงๆไปตอนที่รอบที่2ไป แทนตึม มาไหมมาไหม โอ้โหไม่มานะครับไปต่อกันที่รอบที่3ไป แทนแทน ตึม ไว้เดี๋ยวผมจะมาอันเนี้ย ไอ้เจ้าโปรแกรม wemix อ่ะมันเป็นโปรแกรมใหม่แล้วมันดูยังไม่ค่อยเสถียรผมก็เลยยังไม่ค่อยอยากมาแนะนำทุกคนเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักว่า WeMade เนี่ยมันยังมีอีกหนึ่งโปรแกรมที่ไว้สำหรับให้นักลงทุนเอาเหรียญ wemix เนี่ยไปลงทุนที่นั่นและมันมีแบบหลายอย่างมากๆเลยนะ อ่ะไปตอนที่รอบที่เท่าไหร่รอบที่4ไหมโอเค ตันแทน ตึม อึบ โอ้แล้วก็ไปต่อกันที่รอบสุดท้ายไป แทนแทน ตึม นี่ก็คิดว่าจะได้ฟาร์มแบบสบายๆนะก็ยังไม่สบายเพราะว่าเราโดนอยู่ในช่วงสงครามอยู่ อ่ะทีนี้เราสุ่มกันหมดแล้วเราก็ไปเปิดกันเลยดูว่ามันจะได้อะไรพวกนี้มันยังไม่ระบุคุณสมบัติมาให้เรา เอ๊ะเมื่อกี้เราสุ่มอะไรบ้างนะอ๋อลูกประคำ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน ปาบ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  เอาชิ้นส่วนมายาฟ้า เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันสามารถยัดคัมภีร์ได้หรือเปล่าหรือมีอันไหนที่ผมยังไม่ได้ลองอันนี้บ้าง เฮ้ยถ้าเกิดเรามานั่งดู status เนี่ย มันเอ้ยนี่ไงเพิ่ม EXP การล่าทุกคน เดี๋ยวผมลองดูเซต EXP ก่อนนะว่า มันครบหรือยัง อันนี้คือเซตเอ้ยอันนี้เพิ่มโอกาส drop เปล่า อันนี้อ๋อต้องเป็นเซตนี้นะทุกคน นี่เพิ่ม EXP การล่าอึบ เพิ่มทองแดงแสดงว่า เฮ้ยนี่อันนี้เพิ่ม EXP การล่า 1.2 อ้าวใส่ได้นี่หว่า ป้าบใส่เข้าไป อันนี้ก็ยังไม่เพิ่ม EXP ปึ๊บมีอันไหนเพิ่ม EXP ไหม อึบ อึบอึบ เฮ้ยทุกคนอันนี้เพิ่ม critical 10เลยอ่ะ โอ้โหแต่มันดันเป็นเร่งไอ้อะไรนะเหมืองอ่ะ โอ้โห อึบอึบ อึบอ้าวหมดแล้วนี่หว่า ปึ๊บ ตับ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 ได้มา1ชิ้นนี่แน่นี่แน่ ตับตับตับได้มาอีก1ชิ้นโอ้โห จากนั้นเรา ก็เปิดให้มันหมดเลย นี่อึบ นี่ได้มาอีก1ชิ้นดูซิ2ก่อน อึบ โอ้โหเพิ่มความเสียหายโจมตี monster โจมตีอาคม33เลยอะ ป้องกันกายภาพลดความเสียหาย PVP เฮ้ยอันนี้ดีนะ นี่ยัดลงไปเลย อึ๊บ นี่โอ้โหอันนี้อะไร ป้องกันกายภาพ24เพิ่มความเสียหายโจมตี skill โอ้โหเอายัดลงไปอีก นี่นี่นี่อันนี้อะไรโจมตีอาคม อันนี้แหละเอาใส่เข้าไปอีก เป็นไงเป็นไงนี่นี่ทีนี้เราก็ไปที่หัวข้อผสมกันต่อเลยเพราะว่ายังเหลือสัตว์วิญญาณสีเขียวเห็นไหมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นผ่านๆตาอยู่นี่ไงเพียบ เดี๋ยวเราจะเอามายัดคัมภีร์อีกแล้วก็เมื่อกี้อะไรนะลูกประคำฟ้ามันอยู่ตรงไหนล่ะทุกคน นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเรามารอดูว่าจะติดสักกี่ชิ้นเอาแล้วนะ1 2 3ปะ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 โอ้โห เอ้ยได้มาอีกหนึ่งลูกแล้วทุกคนนี่ตัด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 อีกหนึ่งลูกโอ้แต่ตัด เฮ้ย3ลูกนี้มีความหมายนะเดี๋ยวเอาไปยัดคัมภีร์ให้ดูแต่ว่าไม่น่าจะใช่วันนี้ <laughs> อ่ะทีนี้เรามาผสมสัตว์ฟ้าไปพร้อมกันแต่ตัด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 นี่ได้มาแล้วแต่ตัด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  ไม่มาแต่ตัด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 โอ้โหอะไรเนี่ยอุตส่าห์เก็บไว้ตั้งเยอะ มาไม่มีกี่ตัวเองแต่ตัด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  เอาอีกแต่ตัดแต่ตัด ได้มาอีกอึด แต่ดี เฮ้ยทุกคนมันยังมีตรงนี้อีกไปที่หมู่บ้านวิญญาณที่ราบสูงกันผมลืม ไปที่นี่เลยแล้วเราก็กริฟฟอร์ดม้าสีเข้ม แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่กริฟฟอร์ดม้าสีเข้มแล้วผมลืมเจ้านี่ไปได้อย่างไรนี่14 14ก้อนเอ้ยไม่ใช่14กล่องจากนั้นทำการลงผนึก เราจะใช้เวลาตรงเนี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเร่งความเร็วแบบสุดขีด ดุดันไม่เกรงใจใครสัตว์ฟ้า generation ใหม่พร้อมลงคัมภีร์แล้ววันนี้ เร่งเลยครับ ตอนนี้แต้มความเร็วเนี่ยมีเยอะมาก3ใช่ไหม นี่ปั๊บปั๊บปั๊บจากนั้นยัดลงไปอีก เร่งไป ช่วงนี้พิชิตเนี่ยคือมันรอปลดจนกว่าเราจะนู่นไปจนถึงเลเวล110อ่ะทุกคน มันน่าจะได้ปลดอีกหนึ่งรอบ ตอนนี้ก็ไล่ทำ quest ลึกลับอยู่นะครับ หลายๆคนเนี่ยก็เคี่ยวเข็นผมไปทำ คือจะบอกว่าเราเป็นคนที่อึดอัดกับเรื่องพวกนี้อ่ะ มันต้องแบบได้รับการกระตุ้นอยู่เรื่อยๆนะ เราถึงจะแบบ <laughs> มีความอยากจะไปทำอ่ะ ได้มาแล้ว จากนั้นเราไปที่การยัดคัมภีร์โบราณกันเลย ดูสิว่าจะได้เล่มไหนมาบ้าง โอ้โหโผล่มาก็ เพิ่มโอกาส drop ยังดิยัง เอาอันดีๆก่อน นี่ เอาแม่นยำกับหลบหลีกใส่เข้าไป เอาแม่นยำก่อน มันจะได้ตีแบบพวกเวลสูงๆโดน นี่ทุกคนเรียบร้อยไปอีกหนึ่งช่อง เรามาดูเจ้านี่ชานาโกะซึนาเดะ เฮ้ยได้อะไรได้อะไรมีไหมอุ้ยมันขาดค้างคาวว่ะ เอาเจ้าหมูนี่ล่ะ มีไหม เอานี่ไงเพิ่มทองแดง เพิ่มทองแดง เอาอะไรวะ แล้วไอ้เจ้านี้ล่ะ เฮ้ยมันเหมือนจะขาดอย่างละตัวอ่ะทุกคน เอ้ยขาดค้างคาวอ่ะ แสดงว่าค้างคาวนี่หายากนะ เพิ่มความเสียหายพลังโจมตีบอสเพิ่ม EP กาล่า โอเคเอา EP กาล่าก็ได้วะ เดี๋ยวดูก่อน โอ้โหนี่เพิ่ม EP กาล่า 2% เฮ้ยด้านบนก็ 2% นี่หว่า อ่ะผมจะใส่เข้าไปเลยนะเพิ่ม EP กาล่า 2% อันนี้ถือว่ามีความจำเป็นมากๆบางทีเราอาจจะได้งดเติมแพ็คสมติบ้างทุกคน <laughs> อ่ะมีอีกไหมมีอีกไหม เฮ้ยเมื่อกี้ EP กาล่าไม่ครบใช่ไหมอ๋อขาดเจ้าตัวนี้ไป ไม่เป็นไร น่าจะหมดแล้วนะทุกคน สุดท้ายและท้ายที่สุดจริงๆนั่นก็คือกล่องเจ้าเกตหิมะเดี๋ยวมาดูกันว่า7กล่องนี้จะได้อะไรบ้างนะ one two three ปึ๊บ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  อ้าว <laughs> หมดแล้วทุกคนแอะโอ้ยของแหมโอ้ยห่วยแตกมากเลยอ่ะทำไมมันไม่ได้ของแดงเหมือนคนอื่นเขาอ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว bye bye โอ้ยเศร้า ดูดันไม่เกรงใจใคร เกลือเวอร์ชันใหม่